ที่เห็นอยู่นี้คือการกระโดดหอสูงนะครับก็เป็นหนึ่งในหลายกิจกรรมที่หน่วยบัญชาการรักษาดินแดนจัดขึ้นเปิดโอกาสให้ผู้ปกครองจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาและมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือครับได้มีส่วนร่วมในกิจกรรม Open House Check In เขาชนไก่ กิจกรรมนี้จัดขึ้นเพื่อให้ผู้ปกครองมั่นใจในมาตรการดูแลความปลอดภัยของบุตรหลานในระหว่างที่ไปเข้าค่ายที่ค่ายฝึกนักศึกษาวิชาทหารเขาชนไก่อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี มีผู้ปกครองจากสถานศึกษาสองแห่งรวมสองร้อยเก้าสิบสามคนเดินทางมาเข้าร่วมด้วยนะครับนี่บรรยากาศก็ประมาณนี้เลยนอกจากกิจกรรมฝึกแล้วนะครับผู้ปกครองยังได้เยี่ยมชมสภาพการกินอยู่และก็การนอนของบุตรหลานจริงๆด้วยนะครับที่หน่วยบัญชาการรักษาดินแดนจัดเตรียมเอาไว้ตามมาตรฐานการฝึกและเหมาะสมสำหรับการฝึกวิชาทหารรวมถึงชมการฝึกภาคสนามการเคลื่อนที่ในสนามรบอย่างใกล้ชิดครับนายกสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาบอกว่ากิจกรรมในครั้งนี้ทำให้ผู้ปกครองเกิดความเข้าใจและคลายความห่วงใยบุตรหลานที่มาฝึกวิชาทหารครับ
สิ่งที่ได้จากครั้งนี้ที่สำคัญที่สุดนะครับทำให้ประชาชนในภาคส่วนของผู้ปกครองที่เป็นคุณพ่อคุณแม่ของนักเรียนเนี่ยได้เห็นว่าจริงแท้จริงแล้วเนี่ยทหาร มีความตั้งใจดีในการดูแลประชาชน ดูแลนักเรียนของเราเป็นอย่างยิ่งนะครับ ผมอยากบอกว่าพวกผมดีใจแล้วก็ภูมิใจมากๆครับ ขอบพระคุณมากครับท่าน
<laughs> ดูจากสีหน้าผู้ปกครองแล้วก็ก็โดนทาไปด้วยนะฮะ และภายหลังชมการฝึกแล้วนะครับทั้งนักศึกษาวิชาทหารและก็ผู้ปกครองนี่เลยครับกินข้าวครับรับประทานอาหารด้วยกันกินแบบจานหลุมนี่แหละครับก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นประทับใจของครอบครัวนักศึกษาวิชาทหารแล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกนายด้วยนะครับ